เปิดตัว SUV สายลุยจาก Toyota อย่าง All New Land Cruiser โฉมใหม่ ครั้งแรกของโลกในตะวันออกกลาง ถือว่าเป็นโมเดลที่ทั่วโลกจับตามองนะครับ โดยโฉมใหม่นี้มีการพัฒนาใหม่ทั้งคัน การใช้แพลตฟอร์มใหม่ น้ำหนักตัวรถที่น้อยลง เครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้นกว่าโฉมก่อน รวมไปถึงเทคโนโลยีในการลุยออฟโรด รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ All New Toyota Land Cruiser หรือเจ้า LC 300 กับเจเนอเรชันใหม่ล่าสุดของโมเดลดังกล่าว แม้รูปแบบการดีไซน์จะใกล้เคียงโฉมที่แล้ว แต่มีการพัฒนาใหม่ทั้งคัน เริ่มจากการใช้แพลตฟอร์ม TNGA เช่นเดียวกับ All New Toyota Tundra ที่จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ ก็ใช้พื้นฐานแพลตฟอร์มเดียวกัน เฟรมแชสซีออกแบบใหม่ เน้นการลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแกร่ง ทำให้ตัวรถเบากว่ารุ่นเดิม 200 กิโลกรัม ในด้านโครงสร้างตัวรถมีความแข็งแรงสูง และมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ช่วงล่างปรับปรุงประสิทธิภาพใหม่ พร้อมระบบอันเลื่องชื่อของ Land Cruiser EKDSS Electronic Kinetic Dynamic Suspension System ช่วยให้การขับขี่ทั้ง On-road และ Off-road มีความมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้น โดยในโฉมก่อนติดตั้งขุมพลังเบนซิน ขนาด 5.7 ลิตร V8 ถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กลงนะครับ คือเบนซิน V6 ขนาด 3,500 ซีซี ทวินเทอร์โบ ให้กำลังมากถึง 305 กิโลวัตต์ หรือ 409 แรงม้า แรงบิด 650 นิวตันเมตร แม้เครื่องยนต์จะมีขนาดเล็กกว่า และจำนวนสูบน้อยกว่า 2 กระบอก แต่การได้เทอร์โบคู่มาช่วยในการสร้างพละกำลังทำให้มีแรงม้ามากกว่าเดิม 30 ตัว แรงบิดเพิ่มขึ้น 109 นิวตันเมตร นอกจากนี้ยังทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ ช่วยให้รอบเครื่องต่ำลง และประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้น โดยอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้เพียง 6.7 วินาทีเท่านั้น ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจนะครับ หากเทียบถึงน้ำหนักและขนาดของตัวรถ โดยในบางตลาดจะมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ ขนาด 3,300 ซีซี V6 จับคู่เกียร์ออโต้ 10 จังหวะ ให้กำลัง 227 กิโลวัตต์ หรือ 309 แรงม้า แรงบิด 700 นิวตันเมตร จับตาขุมพลังนี้ให้ดีนะครับ อาจติดตั้งในกระบะสมรรถนะสูง Toyota GR Hilux หากเป็นไปตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้ ไฟส่องสว่างภายนอกจะเน้น LED กระจกหน้าต่างขนาดใหญ่เอกลักษณ์เดิม โดยจะมีรุ่นพิเศษ GR Sport ด้วยนะครับ ซึ่งจะเน้นโทนสีดำทั้งคัน และกระจังหน้าอักษรโตโยต้า สำหรับภายในห้องโดยสาร การออกแบบจะเน้นทรงเหลี่ยมเป็นส่วนใหญ่ เพื่อสะท้อนความแกร่งสไตล์รถลุย แต่ยังแฝงความหรูเข้าไว้ด้วยกัน พวงมาลัย3ก้านคล้าย Toyota Revo ส่วนมาตรวัดจะมีจอแสดงข้อมูลขนาดใหญ่ จอความบันเทิงมาตรฐาน 9 นิ้ว และขนาดใหญ่ 12.3 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน การชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย กล้อง 360 องศา ทั้งยังมีโหมดการขับขี่ Multi Terrain Select เพื่อปรับการใช้งานตามสภาพถนน รวมถึง Multi Terrain Monitor โดยจะติดตั้งกล้องไว้ใต้ท้องรถ เพื่อแสดงภาพอุปสรรคในสถานการณ์ต่างๆ และระบบขับเคลื่อน4ล้ออันทรงพลัง ความปลอดภัย Toyota Safety Sense ติดตั้งมาให้เสร็จสรรพนะครับ เช่นคุมความเร็วคงที่แปรผัน รักษาช่องทางเดินรถ ปรับไฟสูงอัตโนมัติ ป้องกันการชนยานพาหนะ คนเดินถนนและจักรยาน ทั้งกลางวันและกลางคืน ป้องกันการชนขณะเลี้ยว และ Parking Support Brake เบรกอัตโนมัติขณะจอดเป็นต้น สำหรับการจำหน่ายในตะวันออกกลาง จะอยู่ในช่วงปลายปีนี้ครับ